จากบ้านนามาตามล่าความฝัน หอบเอาความขยันมาสู้งานอยู่เมืองใหญ่ คิดฮอดบ้านที่เฮาจากมาไกล เป็นจั่งใดแน่ละน้อตอนนี้ สู้ความฝันจนใจนั้นลาลอย แต่บ่เคยถอยให้โชคชะตาเลยจักเทื่อ คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่อีหลี หยุดเทศกาลนี้ สิอวยคืนไปหา คิดฮอดทุ่งนา แนมเบิ่งฟ้ายามแลง คิดฮอดผักกะแยง คิดฮอดแฮงน้อบ้านเฮา พาหัวใจไปเซาเมื่อยอยู่บ้านเฮา ไปเติมแฮงจักคราวจั่งค่อยหวนคืนมาสู่ใหม่
เอาแค่สั้น
เมือยามบ้านบ่อนเฮานั้นจากมาไกล เบรกความฝันเอาไว้ก่อนจักคราว พาหัวใจไปสูดกลิ่นไออยู่บ้านนา ไปหากินข้าวป่าลงท่งลงท่าห้วยหนองหม่องเก่า แนวกินทางนี้บ่แซ่บคืออยู่บ้านเฮา หอบความคิดฮอดตุ้มใส่กระเป๋า พาหัวใจไปเซาเมื่อย คิดฮอดทุ่งนา แนมเบิ่งฟ้ายามแลง คิดฮอดผักกะแยง คิดฮอดแฮงน้อบ้านเฮา พาหัวใจไปเซาเมื่อยอยู่บ้านเฮา ไปเติมแฮงจักคราวจั่งค่อยหวนคืนมาสู่ใหม่ เมือยามบ้านบ่อนเฮานั้นจากมาไกล เบรกความฝันเอาไว้ก่อนจักคราว พาหัวใจไปสูดกลิ่นไออยู่บ้านนา ไปหากินข้าวป่าลงท่งลงท่าห้วยหนองหม่องเก่า แนวกินทางนี้บ่แซ่บคืออยู่บ้านเฮา หอบความคิดฮอดตุ้มใส่กระเป๋า พาหัวใจไปเซาเมื่อยอยู่บ้านเฮา ไปเติมแฮงจักคราวจั่งค่อยหวนคืนมาสู่ใหม่
ไซส์สวยๆ ไซส์
เมือยามบ้านบ่อนเฮานั้นจากมาไกล
สนใจอยากเอาไป
เบรกความฝัน
ปลาขาวกระบอก ปลาขาวสร้อย ปลาขาวไทย
จักคราว พาหัวใจไปสูดกลิ่นไออยู่บ้านนา ไปหากินข้าวป่าลงท่งลงท่าห้วยหนองหม่องเก่า แนวกินทางนี้บ่แซ่บคืออยู่บ้านเฮา หอบความคิดฮอดตุ้มใส่กระเป๋า พาหัวใจ
ยอดครับ
ไปเซา
จบลงไป สวยๆ ครับ สดๆ ครับ ไซส์ 2 นะครับนี่
อยู่หม่องใด
โล 7 โล 8 ไซส์ 2
ก็บ่สุขใจส่ำบ้านเฮา หอบความคิดฮอดตุ้มใส่กระเป๋า
มุดคักมุดแน่แท้เนี่ย
พาหัวใจ
มุดขี้โคลน
ไปเซา